ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านเตรียมที่จะฟื้นการค้าไทยกัมพูชาแล้วเหรอ
ค่ะ คุณจตุพรบุรุษพัฒน์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เมื่อช่วงเช้านะคะออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ เตรียมที่จะฟื้นการค้าชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็ยืนยันที่จะรักษาตลาดเดิม ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
ให้ที่ปรึกษาพวกเนี้ยที่มีปัญหาเรื่องการค้าชายแดน
อืม
ทำอยู่
แล้วแล้วหลังจากนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเขาประเมินเปิดด่านปกติแล้วเราทำไงต่อคะ
คือวันนี้นะไอ้สินค้า Modern Trade เราที่กัมพูชาเนี่ยที่กัมพูชาก็ก็ยังพอมีนะ ที่วันนี้ผู้ประกอบการก็ปรับตัวเรื่องของการขนส่งอ่ะ เราก็ใช้ทางเรือบ้างแล้วก็ทางที่สปปลาวเนี่ย เอ่อที่ผมไปอุบล แล้วเมื่อวานเจอท่านทูตลาวก็เดี๋ยวจะลงไปหารือว่าค่าที่ผ่านจาก อุบลเข้าลาวจากลาวไปที่กัมพูชาเนี่ย มันจะมีค่าผ่านทางขายด่านเนี่ยเดี๋ยวจะหารือท่านว่าจะจะจะช่วยยังไงลดลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการ
มองแนวโน้มการฟื้นตลาดยากไหมคะ
วันนี้ก็ขอให้รักษาตลาดเดิมให้ได้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็แต่ว่าขณะเดียวกันเราก็หาตลาดใหม่ให้กับผู้ประกอบการด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ เปิดเผยเกี่ยวกับแผนการฟื้นฟูการค้าชายแดนไทยกัมพูชา ว่าขณะนี้รอการประเมินจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาเปิดด่าน แต่ศูนย์ที่ตั้งไว้ค่ะได้มีการหารือเรื่องการค้าชายแดนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางด้านคุณจตุพรนะคะย้ำว่าเป้าหมายสำคัญคือต้องรักษาตลาดเดิมในกัมพูชาไว้ให้ได้ ขณะเดียวกันค่ะก็ต้องเร่งเปิดตลาดใหม่ เพื่อให้ผู้ประกอบการมีช่องทางในการจำหน่ายสินค้าเพิ่มขึ้นค่ะ โดยปัจจุบันนะคะผู้ประกอบการมีการปรับตัวด้วยการขนส่งสินค้าทางเรือ และผ่านเส้นทางสปป.ลาวเพื่อเข้าสู่กัมพูชา ซึ่งก็ช่วยลดข้อจำกัดด้านด่านชายแดนที่ยังปิดบางจุดค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ได้พบกับเอกอัครราชทูตลาว และมีแผนที่จะหารืออีกครั้ง เพื่อขอเปิดเส้นทางจากจังหวัดอุบลราชธานีเข้าสู่ลาว แล้วขนส่งต่อไปยังกัมพูชาค่ะ พร้อมกับจะมีการเจรจาเรื่องค่าผ่านทางให้เหมาะสม เพื่อช่วยลดต้นทุนผู้ประกอบการค่ะ
ก็สรุปทางท่านรัฐมนตรีพาณิชย์เตรียมที่จะฟื้นการค้าไทยกัมพูชาแต่หลายฝ่ายเขามองว่าเอ๊ะ มันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมวันนี้ทหารไทยยังเพิ่งเหยียบกับระเบิดที่ปราสาทตาเมืองธมอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องไพ่ในการเปิดด่านหรือฟื้นการค้าเนี่ยต้องค่อยๆปล่อย
ค่ะ
เปิดออกมาทีเดียวไม่ได้เพื่อใช้กดดันกัมพูชาในส่วนของการหยุดยั่วยุด้วยเคลียร์ทุ่นระเบิดด้วยแล้วก็ล้มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยเก็บเป็นไพ่ไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ว่าก็เข้าใจท่านแหละเพราะว่าพอไปดูตัวเลข ที่การค้าไทยกัมพูชาเนี่ยปรากฏว่าเราได้ดุลเขาเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยเป็นแสนล้านบาทเลย
ทางด้านกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะรายงานว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การค้าชายแดนไทยกัมพูชามีมูลค่ารวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบ ล้านบาท แบ่งเป็นการส่งออก หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ล้านบาท และการนำเข้าค่ะ สามหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท โดยไทยได้ดุลการค้าสูงถึง หนึ่งแสนเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาทค่ะส่วนข้อมูลนะคะ สี่ เดือนแรกของปีก็คือตั้งแต่มกราคมไปจนถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การค้ารวมอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันหกร้อยสิบสอง ล้านบาท เป็นการส่งออก ห้าหมื่นสองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท การนำเข้า หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ทำให้ไทยได้ดุลการค้าถึง สามหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาทค่ะ ส่วนพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ มีความยาวกว่า แปดร้อย กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ด จังหวัด มีจุดผ่านแดนรวม สิบแปด แห่งค่ะ ได้แก่ จุดผ่านแดนถาวร แปด แห่ง จุดผ่อนปลนการค้า เก้า แห่ง และจุดผ่อนปรนเพื่อการท่องเที่ยวอีก หนึ่ง แห่งค่ะ
ตามภาพหน้าจอเป็นบรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับเป็นตลาดการค้าชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ปรากฏว่ามันก็ยังเงียบเหงา
ตามภาพค่ะก็จะเห็นว่ามีร้านค้าบางส่วนกลับมาเปิดขายค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังคงปิดเงียบ เพราะว่าไม่มั่นใจในความปลอดภัย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะมีข้อมูลว่าทหารกัมพูชายังเสริมกำลังและยุทโธปกรณ์อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ร้านค้าที่ปิดหลายแห่งนะคะ ก็เป็นของชาวกัมพูชาที่เดินทางกลับประเทศไปแล้วค่ะ ส่วนบรรยากาศบริเวณหน้าตลาดชายแดนนะคะ ก็ยังคงเงียบเหงาค่ะ มีเพียงพ่อค้าแม่ค้าของกิน ร้านกาแฟแล้วก็แม่ค้าลอตเตอรี่ มีรถพ่วงข้างค่ะมาขายเพียงสองวัน บางคนก็เพิ่งกลับจากการอพยพ เพราะว่าเงินเก็บเริ่มหมด ต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว แม้ว่าลูกค้าน้อยแล้วก็ขายไม่ได้ก็ตามค่ะ ผู้สื่อข่าวไปถามทางด้านคุณอุทัยสมสุขค่ะ หรือว่าตาเจี๊ยบเป็นพ่อค้าขายไก่ย่าง เขาเล่าแบบนี้ค่ะ บอกว่าผมอพยพไปอยู่ตำบลเมืองทีอำเภอเมืองสุรินทร์ก่อนจะกลับมาขายไก่เมื่อสองวันที่ผ่านมา เพราะว่าจำเป็นต้องมีรายได้ในการจ่ายค่างวดรถ แล้วก็ค่าใช้จ่ายประจำ ถึงแม้ว่ายังจะไม่ไว้วางใจแล้วก็กลัวว่าจะถูกอพยพรอบสองอยากให้มันจบเร็วๆ ชาวบ้านลำบากกันหมดแล้ว ไม่กล้าใช้เงิน เพราะไม่รู้ว่าจะต้องหนีอีกทีเมื่อไหร่ค่ะ
บรรยากาศก็ ถือว่าวังเวงนะ
ค่ะ
เงียบเหงานะครับสำหรับคนที่มาเปิดร้านเนี่ยก็หาเงินประทังชีวิต จ่ายค่างวด แต่ว่าใจมันก็ยังไม่ไว้ใจอะนะไม่รู้ว่าสถานการณ์ชายแดนเนี่ยจะ จบลงเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศชายแดน